ครับมอบเครื่องมือแพทย์ครับท่านแขกผู้ใหญ่ท่านพ่อผู้ใหญ่ ทางชุมชนเรานะครับ เป็นสักขีพยาน ในการ เห็นความดีความงามนะครับชื่นจิตชื่นใจฟูจิตฟูใจครับ ตอนนี้ ท่านเจ้าคุณพระสิงห์มีนะครับรองเจ้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับกำลังประกอบพิธี มอบเครื่องมือแพทย์นะครับมอบเครื่องมือแพทย์และก็เงินผ้าป่าเพื่อพัฒนา รพสตปากน้ำอยู่นะครับขอพี่น้องทุกท่านนะครับพนมมือรับมอบพร้อมกันนะครับและกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันดังๆสักสามครั้งครับพี่น้องครับสาธุ สา ธุ สาธุ
บ้านค้อหมู่ที่หนึ่งครับ
คนรับมาหาผมครับคนรับมาหาผม คนรับมาทางนี้ครับ คนรับมาทางนี้ครับ คนรับมาทางนี้ครับ
หมู่ที่สองครับบ้านกุดลาดครับ
มาก่อนมายืนก่อน
หมู่ที่สองบ้านกุดลาดครับ
ผู้ใหญ่ก็ได้ครับมันผู้ใหญ่ก็ได้
หมู่ที่สามบ้าน ปากน้ำนะครับ หมู่ที่สองบ้านกุดลาดเป็นผู้ช่วยนะครับรับนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะไปประจำที่สถานีสุขภาพ นะครับเครื่องวัดความดันและก็อุปกรณ์เวชภัณฑ์จำเป็นนะครับ หมู่สามโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สี่บ้านนาคำครับ
รับ standby เลยนะครับคนรับมามายืนเลยนะครับคนรับออกมายืนเลยนะครับ
ครับหมู่ที่ เก้าครับ ครับโดยท่านประธานประนาถนะครับประธานอสมรพสตปากน้ำและประธานอสมหมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบครับ บ้านปากน้ำหมู่ที่สิบนะครับ
รับออกมายืนเลยครับคนรับออกมาเลยครับ
หมู่สิบสองครับประธานอสม นะครับผู้ช่วยบุญมีและประธานอสมหมู่สิบสอง ครับ สุดท้ายนะครับ หมู่ที่สิบสี่นะครับ ครับหมู่ที่สิบสี่ นะครับบ้านค้อใต้ครับโดยผู้ใหญ่บ้านวิทยานำผลครับ จะได้เครื่องวัด ความดันและก็เครื่องทำตรวจน้ำตาลอยู่ข้างในนะครับหนึ่งชุดนะครับ ครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอ และก็